สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาครับวันนี้อยู่กับหน้างาน รถไถสามคันนะครับพี่น้อง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด กับ หกหกสี่ศูนย์ ของเสียมืดนะครับ มากันสามคันนะครับ ก็วันนี้ก็หน้างานเยอะจัดเลยนะพี่น้อง แปลงแปลงที่ไถอยู่นี่เจ็ดไร่นะพี่น้องแปลงนี้ครับนี่ แปลงนี้นะพี่น้องแปลงนี้เจ็ดไร่ครับ แล้วก็แปลงด้านข้างอีกครับนี่ครับแปลงนี้ครับแปลงนี้อีกสิบไร่ครับ แล้วแล้วก็มีแปลงด้านหลังผมอีก หกไร่ แล้วก็แปลงฝั่งฝั่งข้างนั้นอีกครับอีกหกไร่ครับ แล้วก็อยู่บ้านอีกเก้าไร่ครับไถเสร็จแล้วครับ โอ้วันนี้งานเยอะจัดเลยนะพี่น้อง รถสามคันครับ ก็ตามถ่ายพี่น้องได้ดูครับหน้างานรถสามคันครับ วันนี้หน้างานน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไร่นะพี่น้อง ที่ยังไม่พูดถึงก็อีก เจ็ดแปดเจ้านะพี่น้อง เจ้าละสามไร่สี่ไร่ครับพี่น้อง แปลงที่ติดกันนี่ก็สิบไร่นะพี่น้องนี่แปลงนี้ครับ นั่นครับเสียหนึ่งก็ไทยอยู่นั่นครับ อีกอีกแปดไร่มั้งครับแปลงนั้นครับ ด้านล่างหกด้านด้านบนสองครับ โอ้วันนี้งานเยอะจัดเลยนะครับ ก็ตามถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับเพราะว่าฝนตกใส่เมื่อคืนครับ พายุเข้านะครับ วันนี้ก็รถไถออกทำงานเยอะนะพี่น้องทีมงาน เสียธงเสียมืดครับกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ร่วมงานกันสามคันนะครับวันนี้ก็ขอจัดจัก สักสองคลิปมั้งครับเพราะว่า เมื่อเช้าก็เสร็จไปแล้วเก้าไร่ครับ แปลงนี้เจ็ดไร่แล้วก็จะไปเอาหางสามมานะพี่น้องหางสามมาอีกสิบไร่ครับ แล้วแปลงละห้าหกไร่อีกสองสามแปลงครับ โอ้ต้อง มาถึงสามคันเลยนะครับถึงจะ เอาทันนะพี่น้องถ้าเอาไม่ทันเดี๋ยวคันอื่นเอาไปก่อนครับ วันนี้ก็มากับหางหกนะครับ เสียธงครับ งานตัวเองยังไม่ทันได้ไถนะพี่น้องมาไถรับจ้างก่อนครับพูดว่าอย่างนั้นครับ งานตัวเองยังไม่ทันได้ไถเลยครับ วันนี้ก็มาสามคันนะครับ ไปกับ น่าจะรอบที่สามแล้วมั้งครับรอบที่สามใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาสามคันนี่ผมว่า ได้เร็วมากนะครับ มากันสามคันครับ รถเสียมืดน่าจะ ผ่านมีปัญหาผ่านมีปัญหามั้งครับจอดอยู่นู่นครับจอดอยู่ใกล้นู่นนะครับ วันนี้ผมก็ตามมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนะครับ กับ หน้างานรถไถสามคันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ตัวธรรมดามั้งครับ ตัวนี้ครับ มาสามคันนะครับ เสียมืดก็บอกผมเอารถมาด้วยอยู่นะครับแต่ว่าผม ไม่ถนัดงานรับจ้างครับ ถนัดแต่งานตัวเองครับ เสียมืดบอกให้เอารถมาช่วยเมื่อเช้านี่ครับแต่ว่าผมก็ ไม่ชอบรับจ้างนะพี่น้องไม่รู้ยังไงครับส่วนตัวผมนะผมไม่ชอบรับจ้างครับ ผมชอบแต่ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูนี่นะครับ เพราะว่า ผมชอบรถไถ ทำงานนะครับแต่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบไถเองนะครับ ฝนตกใส่เมื่อคืนนะพี่น้อง ตกแรงมากนะครับดูดิครับดินยังเปียกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปถามเสียมืดก่อนครับรถน่าจะ ผ่านนะ น่าจะผ่านมีปัญหาครับ รถรุ่นนี้ก็ เป็นรถ ที่ถือว่าเป็นรถที่ทนทานนะพี่น้อง เพราะว่าผมเห็น แถวเขตอุบลนี่รถห้าสิบนี่เขาใช้งานโหดมากนะครับ ผมเห็นนะครับในคลิปครับ ก็เลยห้าสิบนี่ น่าเล่นอยู่นะผมว่า เพราะว่าเขาใช้งานนี่มีมีแต่โหดๆนะพี่น้องที่ผมเห็นนะครับ ส่วนใหญ่รถบ้านผมก็จะมีแต่เดิมๆนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งไม่ได้จูนปั๊ม เป็นรถเดิมๆจากศูนย์นะครับ ถามว่าเดิมๆจากศูนย์แรงไหมก็แรงนะครับ เดิมๆจากศูนย์ก็แรงดีครับ ตัวนี้ก็เป็นผานหกนะครับ ผานหกใบยี่สิบสี่มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใบยี่สิบสี่ไหมครับแต่ว่าของ เอ็ม ยู สี่เก้านะผานหกใบยี่สิบสี่นะครับ แต่ว่าของห้าศูนย์นี่ไม่รู้ว่า ใบยี่สิบสี่ไหมครับ มาแล้วพี่น้อง เสียมืดคันผานเขาแล้วครับ ก็สามคันครับมันแน่ครับงานนี้ ผานมีปัญหาครับก็เลยขันเข้าแล้วครับ โอ้ มากันสามคันมันแน่ครับ แต่ว่าถ้าได้คันที่สี่ของผมมาน่าจะมันกว่านี้ครับ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ มากันได้หลายคนก็ดีนะครับ เวลา รถเป็นอะไรก็ได้ช่วยกันดูครับ ก็สนุกไปอีกแบบครับ มีเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็หันครึ่งกันครับ มาสามคัน คนนั้นมีงานคนนี้มีงานก็ดึงกันครับ ก็ถือว่าได้งานเร็วนะครับ งานวันนี้นี่โอ้ น่าจะสามสิบสี่สิบไร่นู่นแหละครับ แต่ว่าไถไม่ทันนะครับ เสียมืดจอดกินข้าว เมื่อกี้นี่ก็ได้เพิ่มได้เข้ามาเพิ่มอีกสามงานนะพี่น้อง งานรื้อคะนาไว้ เพื่อปลูกอ้อย นะพี่น้อง จอดกินข้าวอยู่ข้างถนนนะครับได้งานเพิ่มอีกครับ ก็ถือว่า ฝนตกมาแบบนี้แหละพี่น้องรถไถเอาทันก็ทันครับเอาไม่ทันก็ปล่อยไปให้คันอื่นครับ นี่แหละครับ ผมถึงว่า ออกรถไถมาก็มีงานนะครับแถวบ้านผมงานเยอะจัดเลยนะครับ ขนาดฝนตกใส่นะพี่น้องยังมีฝุ่นเลยครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อยู่ฝั่งนู้นครับ แต่ว่าเสียทงกับเสียมืดนี่ ไล่กี้กันติดๆเลยครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ก็เป็นมือใหม่นะพี่น้อง เพิ่งลงงานได้ สามสี่ งานนี่แหละประมาณสี่งานนี่แหละครับ ก็เป็นรถ คนขับก็เป็นคนขับหัดขับใหม่นะพี่น้อง ก็เป็นทีมงานเดียวกันนี่แหละครับที่ตัดไม้ยูคา ด้วยกันทั้งปีแล้วครับ ก็ เพิ่งเอา แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาลองครับ ลองรับจ้าง คู่กันกับเสียมืดกับเสียธงนะครับ เป็นใบยี่สิบสี่นะพี่น้องผมดูแล้วครับ ดูจากสติกเกอร์ด้านหลังแล้วครับ พันหกใบยี่สิบสี่ครับ โอ้ก็ไถได้เร็วอยู่นะครับ เสียหนึ่งก็ไถอยู่ฝั่งนู้นแหละครับเดี๋ยวผมจะไป เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนะครับเพราะว่างานมันเยอะครับต้องแยกกันไถไปครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะครับสวัสดีครับ